ศีลธรรมกับสัตว์เลี้ยงในมิติวิญญาณ ตอนที่ 181 จิตวิญญาณที่ไม่เลือกภพภูมิ แก่นแท้ของสรรพสัตว์ ดูกรท่านผู้มีศรัทธาทั้งหลายพระพุทธองค์ทรงสอนว่าจิตวิญญาณหรือวิญญาณขันธ์นั้นเป็นอนัตตาและไม่ตายจิตวิญญาณเป็นสิ่งที่เวียนว่ายตายเกิดไปตามกำลังของกรรม ไม่ว่าจิตนั้นจะอยู่ในร่างกายของมนุษย์เทวดาหรือสัตว์เดรัจฉานก็ตามแก่นแท้ของจิตย่อมมีความรู้สึกความกลัวและความรักเท่าเทียมกัน การที่เราเห็นสัตว์เลี้ยงเป็นเพียงร่างกายที่ไร้ซึ่งความรู้สึกหรือไร้ค่าคือการมองด้วยอวิชชา ความไม่รู้ ศีลธรรมที่แท้จริงคือการมองเห็นจิตวิญญาณที่อยู่เบื้องหลังร่างกายของสัตว์เหล่านั้นว่าเขาคือเพื่อนร่วมทุกข์ที่กำลังแบกรับวิบากกรรมที่หนักหน่วง จงปฏิบัติต่อสัตว์เลี้ยงด้วยความเคารพต่อจิตวิญญาณที่กำลังดิ้นรนในสังสารวัฏการเห็นแก่นแท้ของสรรพสัตว์นี้คือหลักฐานของเมตตาธรรมที่แท้จริงและเป็นการสร้างบุญที่มาจากปัญญา ตอนที่ 182 การฝึกฝนศีลในระดับจิต เจตนาวิรัติ ศีลในทางพระพุทธศาสนามิได้หมายถึงแค่การกระทำทางกายหรือวาจาเท่านั้น แต่หมายถึงเจตนาวิรัติคือการงดเว้นเจตนาที่จะทำบาป ซึ่งเป็นศีลในระดับจิตการดูแลสัตว์เลี้ยงเป็นโอกาสอันดีในการฝึกฝนศีลในระดับจิตนี้ เมื่อท่านห้ามใจไม่ให้โกรธไม่ให้ทำร้ายสัตว์เลี้ยงแม้ในยามที่เขาสร้างความเสียหายนั่น คือการรักษาศีลข้อหนึ่งในระดับมโนกรรม กรรมทางใจ อย่างแท้จริงการระงับความอยากได้ โลภะ ในการใช้สัตว์เลี้ยงไปในทางที่เกินควรคือการรักษาศีลข้อในระดับจิต การรักษาศีลในมิติวิญญาณนี้จะช่วยยกระดับจิตใจของท่านให้บริสุทธิ์และมั่นคงยิ่งขึ้นบุญที่เกิดจากเจตนาวิรัติย่อมมีกำลังมหาศาลที่จะเป็นเกราะป้องกันให้ท่านไม่ทำบาปและไม่ไปเกิดในอบายภูมิ ตอนที่ 183 ความรับผิดชอบทางกรรมต่อวิญญาณ ผู้เลี้ยงกับผู้ถูกเลี้ยง ความสัมพันธ์ระหว่างผู้เลี้ยงกับสัตว์เลี้ยงเป็นความรับผิดชอบทางกรรมที่ผูกพันกันในมิติวิญญาณการที่ท่านรับชีวิตหนึ่งมาดูแลท่านได้สร้างพันธะทางกรรมกับวิญญาณดวงนั้นแล้วความรับผิดชอบจึงไม่ได้สิ้นสุดแค่การให้อาหารและน้ำเท่านั้น ความรับผิดชอบทางกรรมนี้หมายถึงการเกื้อกูลให้วิญญาณดวงนี้ได้พ้นจากความทุกข์ในการเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานการทอดทิ้งหรือทำร้ายสัตว์เลี้ยงจึงเป็นการสร้างกรรมหนักต่อวิญญาณที่ท่านมีหน้าที่ดูแลซึ่งจะส่งผลให้วิญญาณของท่านเองต้องประสบกับการถูกทอดทิ้งและความโดดเดี่ยวในภพหน้า จงทำหน้าที่ดูแลสัตว์เลี้ยงด้วยสติและปัญญาการดูแลด้วยความเมตตาคือการสร้างบุญที่จะปลดเปลื้องหนี้กรรมที่ผูกพันท่านกับวิญญาณดวงนั้นมาอย่างยาวนาน ตอนที่ 184 เมตตาจิตที่ส่งผลต่อการเกิดใหม่ สร้างภพที่ดี เมตตาจิตที่ท่านเจริญและแผ่ไปถึงสัตว์เลี้ยงนั้นไม่ใช่เพียงความรู้สึกแต่เป็นพลังงานทางจิตวิญญาณที่มีอิทธิพลต่อการเกิดใหม่ของสัตว์เลี้ยงจิตของผู้เลี้ยงที่เปี่ยมด้วยเมตตาจะสร้างกระแสแห่งกุศลที่จะช่วยยกระดับจิตวิญญาณของสัตว์ให้สูงขึ้นก่อนตาย เมื่อสัตว์เลี้ยงตายหากจิตของเขาได้รับกระแสแห่งเมตตาที่บริสุทธิ์จากท่านจิตของเขาจะมีโอกาสผ่องใสและไปสู่สุคติภูมิได้ง่ายขึ้นเมตตาจิตของท่านจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยให้สัตว์ที่รักได้พ้นจากภพเดรัจฉานและได้เกิดในภพภูมิที่เป็นสุข จงฝึกแผ่เมตตาให้แก่สัตว์เลี้ยงทุกวันเมตตาจิตที่บริสุทธิ์คือการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่จะมอบให้แก่เพื่อนร่วมทุกข์ในมิติวิญญาณ ตอนที่185บาปของการทรมาน การปิดกั้นความเจริญทางวิญญาณ การทรมานสัตว์เลี้ยงไม่ว่าทางกายหรือทางใจเป็นบาปหนักเพราะเป็นการปิดกั้นความเจริญทางวิญญาณของสัตว์การสร้างความทุกข์ให้แก่สัตว์ที่จำกัดด้วยภพภูมิและไม่มีโอกาสทำบุญคือการทำร้ายวิญญาณที่อ่อนแอ บาปจากการทรมานนี้จะส่งผลให้วิญญาณของผู้กระทำต้องประสบกับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสในนรกภูมิหรือต้องไปเกิดเป็นสัตว์ที่ต้องถูกผู้อื่นทรมานตอบสนองกฎแห่งกรรมย่อมเที่ยงตรงเสมอทุกความเจ็บปวดที่ท่านมอบให้สัตว์จะถูกสะท้อนกลับมาสู่ท่านในที่สุด จงเจริญกรุณา ความสงสารให้เข้มแข็งการงดเว้นจากการทรมานสัตว์คือการรักษาศีลข้อหนึ่งในระดับสูงสุดและเป็นการสร้างบุญที่จะทำให้ท่านเป็นผู้ที่พ้นจากทุกทางกายในภพชาติต่อไป ตอนที่186วิญญาณที่กลับมาพันธะที่ไม่สิ้นสุด ในมิติวิญญาณความผูกพันที่รุนแรงหรือกรรมที่ค้างคาระหว่างผู้เลี้ยงกับสัตว์เลี้ยงอาจทำให้วิญญาณของสัตว์กลับมาเกิดใหม่ใกล้ชิดกับท่านอีกครั้งในภพชาติถัดไปการกลับมานี้เป็นได้ทั้งบุญและบาปขึ้นอยู่กับเจตนาที่ผูกพันกันไว้ หากผูกพันด้วยตัณหาและความหลงวิญญาณอาจกลับมาในสถานะที่สร้างความทุกข์ให้แก่กันหากผูกพันด้วยเมตตาและความปรารถนาดีวิญญาณอาจกลับมาเกื้อกูลกันในสถานะที่ดียิ่งขึ้น การภาวนาและการอุทิศบุญเพื่อตัดบ่วงแห่งตัณหาคือการสร้างศีลธรรมทางวิญญาณที่จะช่วยให้การกลับมาเกิดใหม่ของทั้งสองฝ่ายเป็นไปในทางกุศลจงทำบุญเพื่อความหลุดพ้นไม่ใช่เพื่อความผูกพันที่ไม่สิ้นสุด ตอนที่187การทำทานในมิติวิญญาณการให้อาหารกายและอาหารใจ การให้ทานแก่สัตว์เลี้ยงในมิติวิญญาณมีความหมายมากกว่าแค่การให้อาหารทางกายการมอบความรักความอบอุ่นความปลอดภัยและความสงบทางใจจัดเป็นอาหารทางใจที่มีคุณค่าต่อวิญญาณของสัตว์อย่างยิ่ง วิญญาณของสัตว์ที่อยู่ภายใต้การดูแลของท่านย่อมได้รับความรู้สึกแห่งเมตตาที่ท่านส่งให้การให้อาหารทางใจนี้จะช่วยบรรเทาความทุกข์จากความหวาดกลัวความโดดเดี่ยวและความรู้สึกขาดแคลนที่วิญญาณของสัตว์เดรัจฉานต้องเผชิญ จงปฏิบัติต่อสัตว์เลี้ยงด้วยความอ่อนโยนและความสม่ำเสมอทุกการกระทำที่เปี่ยมด้วยเมตตาคือการให้ทานในมิติวิญญาณที่จะสร้างบุญให้ท่านเป็นผู้ที่มีจิตใจที่อิ่มเอิบและเป็นที่รักของสรรพสัตว์ ตอนที่ 188 ศีลธรรมกับการดูแลสัตว์ป่วย กรุณาบารมี การดูแลสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วยหรือพิการด้วยความอดทนและไม่ย่อท้อเป็นการฝึกฝนกรุณาบารมี ความสงสารที่ต้องการให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ที่ยิ่งใหญ่ศีลธรรมในสถานการณ์นี้คือการทำหน้าที่โดยไม่หวังผลตอบแทนและไม่ทอดทิ้งวิญญาณที่กำลังทุกข์ การแสดงกรุณาต่อสัตว์ป่วยเป็นการสร้างบุญใหญ่ที่จะส่งผลให้วิญญาณของท่านพ้นจากความทุกข์ทางกายและใจในภพหน้าความอดทนที่ท่านใช้ในการดูแลเขาคือพลังงานทางจิตวิญญาณที่จะลบล้างอกุศลกรรมที่ท่านอาจเคยทำไว้ในอดีตชาติ จงทำหน้าที่ดูแลสัตว์ป่วยให้ดีที่สุดด้วยจิตที่สงบและเต็มเปี่ยมด้วยความกรุณาการกระทำนี้คือการสร้างบุญที่จะยกระดับจิตวิญญาณของท่านให้สูงขึ้นและเป็นการช่วยเหลือวิญญาณที่กำลังทุกข์ให้ได้รับความสงบก่อนวาระสุดท้าย ตอนที่ 189 การอุทิศบุญเพื่อยกฐานะวิญญาณ การเชื่อมโยงข้ามภพ การอุทิศส่วนกุศลให้แก่สัตว์เลี้ยงที่ล่วงลับไปแล้วคือการทำทานทางวิญญาณที่มีความสำคัญที่สุดศีลธรรมที่อยู่เบื้องหลังการกระทำนี้คือความปรารถนาดีที่จะยกระดับวิญญาณของเขาให้สูงขึ้นและพ้นจากภพภูมิที่ต่ำต้อย บุญที่ท่านอุทิศให้จะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยให้วิญญาณของสัตว์ได้ไปเกิดในสุคติภูมิเช่นภพมนุษย์หรือเทวดาซึ่งจะมีโอกาสในการสร้างกุศลต่อไปได้ด้วยตนเองการอุทิศบุญจึงเป็นการมอบโอกาสในการเจริญทางวิญญาณที่มีค่าที่สุด จงทำบุญด้วยจิตที่ตั้งมั่นและแผ่เมตตาให้แก่สัตว์ที่รักของท่านอย่างสม่ำเสมอความตั้งใจที่บริสุทธิ์ของท่านคือพลังงานบุญที่จะเชื่อมโยงข้ามภพไปถึงวิญญาณของเขาได้อย่างแน่นอน ตอนที่ 190 ศีลธรรมกับการไม่ผูกมัด อิสรภาพทางวิญญาณ ศีลธรรมชั้นสูงในการปฏิบัติต่อสัตว์เลี้ยงคือการรักและดูแลเขาด้วยเมตตาแต่ไม่ผูกมัดด้วยตัณหาและอุปาทานความผูกพันที่ยึดติดคือพันธนาการที่จะขัดขวางการเจริญทางวิญญาณของทั้งผู้เลี้ยงและสัตว์เลี้ยง จงภาวนาเพื่อให้จิตของท่านเป็นอิสระจากความอยากครอบครองปล่อยวางความโศกเศร้าเมื่อสัตว์ตายการกระทำนี้คือการสร้างบุญแห่งวิมุตติ ความหลุดพ้น ที่จะนำพาท่านไปสู่ความเป็นอิสระทางวิญญาณ การมอบอิสรภาพให้แก่สัตว์ที่รักคือการแสดงออกถึงความรักที่เป็นไปตามหลักธรรมอย่างแท้จริงจงรักเขาเพื่อให้เขาพ้นจากทุกข์ไม่ใช่รักเพื่อนำเขามาผูกมัดไว้กับความทุกข์ของเราการปล่อยวางคือการสร้างบุญสูงสุดให้แก่กัน ตอนที่ 191 การเห็นทุกข์ของวิญญาณ ปัญญาที่นำมาซึ่งกรุณา ศีลธรรมที่แท้จริงเกิดขึ้นเมื่อเราสามารถเห็นทุกข์ของวิญญาณที่อยู่ในร่างของสัตว์เลี้ยง จงมองความทุกข์ของสัตว์ที่ต้องเผชิญกับความหิวความเจ็บป่วยและความกลัวว่าเป็นทุกข์อริยสัจที่วิญญาณดวงนั้นกำลังแบกรับ การเห็นทุกข์นี้จะนำมาซึ่งกรุณา ความสงสารที่ต้องการให้พ้นทุกข์ที่บริสุทธิ์กรุณานี้จะขับเคลื่อนให้เราทำความดีและช่วยเหลือสัตว์โดยไม่หวังผลตอบแทนการเห็นทุกข์ของผู้อื่นคือการสร้างปัญญาที่จะนำไปสู่การบรรลุธรรม จงใช้ความทุกข์ของสัตว์เลี้ยงเป็นเครื่องเตือนสติให้เราไม่ประมาทในการสร้างกรรมดีและเร่งทำความเพียรเพื่อให้ตนเองและสรรพสัตว์ได้พ้นจากความทุกข์ในสังสารวัฏ ตอนที่ 192 บาปของการละเลยทางจิตวิญญาณ ความประมาท การดูแลสัตว์เลี้ยงโดยละเลยมิติทางจิตวิญญาณคือการสร้างบาปแห่งความประมาทความประมาทนี้เกิดจากการขาดสติในการเห็นว่าสัตว์เลี้ยงคือเพื่อนร่วมทุกข์ที่กำลังต้องการการเกื้อกูลทางธรรม การให้อาหารเพียงอย่างเดียวโดยไม่แผ่เมตตาไม่สวดมนต์และไม่ตั้งใจอุทิศบุญถือเป็นการละเลยหน้าที่ทางวิญญาณบาปแห่งความประมาทนี้จะส่งผลให้ผู้กระทำต้องประสบกับความมืดบอดทางปัญญาและความไม่ก้าวหน้าในธรรม จงดูแลสัตว์เลี้ยงด้วยความรับผิดชอบทั้งทางกายและทางใจการให้ธรรมทานแก่เขาด้วยการแผ่เมตตาคือการสร้างบุญที่จะทำให้ท่านเป็นผู้ที่มีสติปัญญาดีและพ้นจากความประมาท ตอนที่ 193 การสร้างบุญร่วมกัน ความสัมพันธ์ในมิติวิญญาณ การที่คนกับสัตว์มาอยู่ร่วมกันถือเป็นโอกาสในการสร้างบุญร่วมกันในมิติวิญญาณบุญที่เกิดขึ้นจากการเกื้อกูลและพึ่งพาระหว่างกันจะเป็นเสบียงที่จะติดตามทั้งสองฝ่ายไปในภพหน้า จงใช้โอกาสนี้ในการทำความดีในนามของสัตว์เลี้ยงเช่นทำบุญบริจาคเพื่อช่วยเหลือสัตว์อื่นๆหรือปฏิบัติธรรมและอุทิศส่วนกุศลให้เขาการกระทำนี้เป็นการสร้างความสัมพันธ์ทางวิญญาณที่เปี่ยมไปด้วยกุศล บุญร่วมที่สร้างขึ้นนี้จะช่วยส่งเสริมให้สัตว์ที่รักได้มีชีวิตที่ดีขึ้นและช่วยเกื้อกูลให้ท่านได้พบกับมิตรสหายที่ดีและมีจิตใจที่เมตตาในภพชาติต่อไป ตอนที่ 194 ศีลธรรมกับการไม่เบียดเบียนทางอ้อม สนับสนุนการฆ่า ศีลธรรมกับสัตว์เลี้ยงในมิติวิญญาณยังรวมถึงการไม่เบียดเบียนทางอ้อมเช่นการไม่สนับสนุนอุตสาหกรรมการฆ่าสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อเนื้อสัตว์ที่ถูกฆ่าอย่างทารุณหรือการซื้อผลิตภัณฑ์ที่มาจากการทรมานสัตว์การสนับสนุนทางอ้อมนี้ถือเป็นการสร้างอกุศลกรรมร่วม วิญญาณของสัตว์เหล่านั้นย่อมมีความทุกข์และความทุกข์นั้นจะส่งผลกระทบต่อจิตใจของผู้ที่สนับสนุนการกระทำนั้นจงรักษาศีลข้อหนึ่งด้วยการงดเว้นจากการสนับสนุนการเบียดเบียนทุกรูปแบบ การเลือกวิถีชีวิตที่ไม่เบียดเบียนคือการสร้างบุญใหญ่ที่จะทำให้วิญญาณของท่านพ้นจากบาปที่เกี่ยวข้องกับการฆ่าและเป็นการยกระดับศีลธรรมของตนเองให้สูงขึ้นอย่างแท้จริง ตอนที่ 195 การให้อิสรภาพทางวิญญาณ ไม่จองจำด้วยความรัก การให้อิสรภาพทางวิญญาณแก่สัตว์เลี้ยงที่ตายจากไปแล้วคือศีลธรรมที่สำคัญยิ่งจงอย่าจองจำวิญญาณของเขาไว้ด้วยความรักความอาลัยหรือความเศร้าโศกที่ไม่รู้จักปล่อยวางการทำเช่นนี้จะทำให้วิญญาณของเขาติดอยู่กับความรู้สึกและยากที่จะไปสู่ภพภูมิที่ดี จงทำใจให้สงบและอนุญาตให้เขาไปสู่สุคติตามกำลังกรรมของเขาอธิษฐานจิตให้เขาเป็นอิสระจากความผูกพันกับท่านการปล่อยวางคือการแสดงความรักที่แท้จริงในมิติวิญญาณ การมอบอิสรภาพทางวิญญาณนี้จะช่วยให้จิตของท่านเป็นอิสระจากความทุกข์และเป็นการสร้างบุญแห่งการปล่อยวางที่จะนำพาให้ท่านพ้นจากบ่วงแห่งกรรมและก้าวหน้าในธรรม ตอนที่ 196 ความเมตตาต่อสัตว์จรจัดการขยายจิตวิญญาณ ศีลธรรมไม่ได้จำกัดอยู่แค่สัตว์เลี้ยงที่เราเป็นเจ้าของเท่านั้นแต่ควรแผ่ขยายไปถึงสัตว์จรจัดที่ต้องทนทุกข์จากความหิวโหยและความโดดเดี่ยวด้วยการให้ทานและการแผ่เมตตาต่อสัตว์จรจัดคือการขยายขอบเขตของจิตวิญญาณให้กว้างขวางขึ้น การช่วยเหลือสัตว์จรจัดเป็นการสร้างบุญที่บริสุทธิ์เพราะเป็นการช่วยเหลือวิญญาณที่ขาดที่พึ่งโดยไม่หวังผลตอบแทนบุญนี้มีอานิสงส์มากที่จะส่งผลให้ท่านเป็นผู้ที่มีทรัพย์สมบัติและได้รับการช่วยเหลือในยามที่ตนเองลำบาก จงอย่ามองข้ามความทุกข์ของสัตว์จรจัดการสร้างเมตตาต่อสัตว์ที่ไม่รู้จักคือการฝึกฝนจิตให้ก้าวข้ามความเห็นแก่ตัวและเป็นการสร้างบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่ในมิติวิญญาณ ตอนที่ 197 ภาวนาให้สัตว์ได้เกิดเป็นมนุษย์โอกาสสูงสุด การภาวนาและการอธิษฐานจิตให้สัตว์เลี้ยงได้เกิดเป็นมนุษย์ในภพหน้าถือเป็นการสร้างบุญที่มุ่งสู่เป้าหมายสูงสุดในมิติวิญญาณเพราะการเกิดเป็นมนุษย์คือโอกาสอันประเสริฐที่จะสร้างกุศลและบรรลุธรรมได้ จงอธิษฐานว่าขอให้บุญนี้จงเป็นปัจจัยให้สัตว์ที่รักได้มีร่างกายที่สมบูรณ์และมีสติปัญญาที่จะเข้าใจพระธรรมขอให้เขาได้พบกัลยาณมิตรและได้ปฏิบัติธรรมเพื่อให้หลุดพ้นจากทุกข์ การภาวนาเพื่อให้สัตว์ได้มีโอกาสในการเจริญทางวิญญาณคือการแสดงความรักที่เป็นไปตามหลักธรรมความรักที่ปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์นี้เองที่เป็นศีลธรรมที่สูงส่งที่สุด ตอนที่ 198 การเห็นสัตว์เป็นครูสอนธรรมปัญญาที่เกิดจากความทุกข์ ศีลธรรมในมิติวิญญาณคือการเห็นสัตว์เลี้ยงเป็นครูสอนธรรมที่มาแสดงให้เราเห็นถึงความไม่เที่ยงแท้อนิจจังและความเป็นทุกข์ทุกขังของชีวิตความทุกข์ของสัตว์คือบทเรียนที่พระพุทธองค์ทรงต้องการให้เราได้พิจารณา จงใช้ความทุกข์และความตายของสัตว์เลี้ยงเป็นเครื่องมือในการเจริญวิปัสสนาการเห็นความจริงนี้จะช่วยให้ท่านคลายความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายและเร่งรัดในการปฏิบัติธรรม การเรียนรู้จากความทุกข์ของสัตว์คือการสร้างปัญญาที่จะเป็นเกราะป้องกันไม่ให้วิญญาณของท่านต้องกลับไปเกิดเป็นสัตว์อีก การเห็นธรรมในสรรพสัตว์คือศีลธรรมที่เกิดจากปัญญาอย่างแท้จริง ตอนที่ 199 การละอกุศลทางวาจา ศีลในการพูดถึงสัตว์ ศีลธรรมกับสัตว์เลี้ยงในมิติวิญญาณยังรวมถึงการละอกุศลทางวาจา จงเว้นจากการพูดจาดูถูกกล่าวโทษ หรือนินทาสัตว์เลี้ยงด้วยความหยาบคายวาจาที่ไม่เป็นมงคลจะสร้างอกุศลกรรมที่ส่งผลต่อจิตวิญญาณของผู้พูดเอง จงพูดถึงสัตว์เลี้ยงด้วยความอ่อนโยนและความเมตตาการกล่าววาจาที่เป็นกุศลต่อสัตว์คือการรักษาศีลข้อ มุสาวาทาในระดับจิตการกระทำนี้จะสร้างบุญที่จะทำให้ท่านเป็นผู้ที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่เคารพรักของผู้อื่น จงระลึกเสมอว่าทุกคำพูดที่ท่านกล่าวถึงสัตว์เลี้ยงล้วนส่งผลต่อจิตวิญญาณของท่านเองการรักษาศีลทางวาจาจึงเป็นการยกระดับจิตวิญญาณให้สูงขึ้น ตอนที่ 200 สรุป การดูแลสัตว์คือการดูแลวิญญาณ หนทางสู่พระนิพพาน สุดท้ายนี้ศีลธรรมที่สมบูรณ์ในการปฏิบัติต่อสัตว์เลี้ยงคือการดูแลเขาในฐานะวิญญาณที่กำลังเดินทางในสังสารวัฏจงใช้ชีวิตที่สั้นของสัตว์เลี้ยงเป็นแรงผลักดันให้เราสร้างกุศลกรรมและเจริญภาวนาอย่างต่อเนื่อง การดูแลสัตว์ด้วยเมตตาคือการสร้างบุญใหญ่ที่จะยกระดับจิตวิญญาณของเราให้สูงขึ้นและเป็นการเกื้อกูลให้สัตว์ที่รักได้มีโอกาสที่ดีในภพหน้าจงตั้งมั่นในการเจริญศีลสมาธิปัญญา การปฏิบัติธรรมและการแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งปวงโดยมีพระนิพพานเป็นจุดหมายปลายทางคือการกระทำตามศีลธรรมสูงสุดที่จะนำพาให้ท่านและสัตว์ที่รักพ้นจากทุกข์ทั้งปวงในมิติวิญญาณอย่างแท้จริง